นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ สุกี้หมู ทุกคนขอบตาเป็นตัวดำมากอะ นี่นะคะเมคอัพในวันนี้ มันไม่มีอะไรเลยอะ มันแค่แบบขนตาแล้วก็แก้ม แล้วก็ปาก แล้วก็ไรดัง จมูกก็ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ อันนี้คือถุงใต้ตานอนดึกนะทุกคน ยังไม่ได้ทำ dolly eye นะ นอนดึก ขยับนี้ก็นอนดึกนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไป cast งานแถวรามอินทรานะคะ จริงๆเรามี cast งานตอนบ่าย 3:30 แต่ว่าจะไปก่อนเวลานะคะทุกคน เผื่อจะได้ไปอ่านบทก่อน นะคะ แล้วก็อยู่กันที่ cast เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะทุกคนบท ใช่ทุกคนอ่านที่3แผ่น เอ้ยไม่ใช่3แผ่นดิ3ปึ้ง ค่ะทุกคนก็คือต่อจากคลิปเมื่อวานก็คือเมื่อวานไป cast หนังแล้วแบตโทรศัพท์มันหมดนะคะทุกคนก็เลยมาถ่ายวันนี้แทนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปซ้อมที่ตึกกันนะคะ วันนี้ซ้อมแค่2ชั่วโมง 4โมงถึง6โมงนะคะ โอเค ไปซ้อมกันดีกว่าทุกคน ไปกันเถอะ ยำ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 
แต่วันนี้ใช่ไหมเห็นปะ
รอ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 
โอ๊ย
รอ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  เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปซ้อมเต้นค่ะ
ชั้น 4ค่ะทุกคน อีก 2
นี่คือ one day vlog เหรอ
yeah 2วันแล้วมั้งน่ะ อีก2คนหายไปไหนไม่รู้ ยังไม่มา
โอ้ยของเยอะ เออมากอะ
ไปค่ะทุกคน
หิวมากฉันกินอะไรดีอ่ะ ฉันกินส้มมาแค่สอง
แซนด์วิช
เออกำลังจะพูด
ลูกเองทั้งวันอ่ะ
ฮะ จริงปะ
จริงจริง
อยู่ได้ไงวะ ทุกคน วันนี้เราจะมาเต้นเพลงแอปกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กับพี่อิงกับพี่พันษา
สวัสดีค่ะ
ผู้สอนเต้นให้กับพวกเรานะคะ ทุกคน ได้ของจากงาน Super Blue 8มาเลยทุกคน เป็นเสื้อยืดกับ ผ้า แล้วก็แก้วน้ำทุกคน ไปกินข้าวกันดีกว่าทุกคน Let's go นี่นะคะ แล้วก็อยู่กันที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง กี่โมงนะ What time What time สองทุ่มยี่สิบห้า นะคะทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้ซ้อมเสร็จ6โมงและกว่าจะถึงบ้าน ซึ่งรถติดมาก เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการทุกคน เราสั่งข้าวไปแล้วแต่ว่าข้าวยังไม่มาเลย วันหยุดวันแรงงาน นี่นะคะทุกคน สั่งไปแล้วมีอะไรบ้างรอดูกันอยู่ทุกคน
เออเนี่ยเขาอร่อยกว่าคนหรอ ถึง เดี๋ยวจิ้มเยอะสิลูก
โอ้
หยุดนะ
กั้นหายใจไว้ กั้นรอลมหายใจออกมา
อย่าจิ้มเยอะ
หาละ
แม่ชอบมานั่งกินตรงเนี้ย
น้ำตาจะไหลเลย
มันราคามันโอเคแล้วมันก็นั่งสบายสบาย
หนุนเกินทุกคน ปลามาแล้วทุกคน ปลาเผา
ระหว่างรอหลายนาที
อร่อยแต่จะได้อะปลาเผาไม่มีเกลือ นะคะ แล้วก็อยู่กับเนื้อหนาวนะคะ
ถ่ายบอกเหรอ
อืม
หน้าสด
อันนี้ก็น่าสดเหมือนกันค่ะ
ตื่นมาสวยเลย ถูก
เนี่ยค่ะเราจะมาทำ night routine กันนะคะทุกคนเราเพิ่งกินข้าวเสร็จแต่ทำไมกล้องเอียงอีกแล้วว่าน้อยอ่ะ
แป๊บนะ
ฮะ
ทุกคนคะคือเอาใหม่เริ่มใหม่5 4 3 2 1โอเคค่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กับใบเตยวิโซนะคะแล้วเราก็จะมาทำ night routine กันวิโซกำลังเอ้ยใบเตยกำลังถอดคอนแทคเลนส์ซึ่ง
ถูก
เราอาบน้ำมาแล้วนะคะจากห้องแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่สามารถนอนได้เลย แต่สิ่งที่ควรจะทำคือแปรงฟันล้างหน้าสักนิดนะคะ
ถูก มันไม่ไหวจริงๆนะ โอ้ยวันนี้ว่าจะสระหน้าม้า สระแค่หน้าม้าเคยปะสระแค่หน้าม้า
เคย
ขี้เกียจสระทุกคน เราจะมาล้างหน้ากันนะคะทุกคน
จริงๆแบบ night routine ของเหนือหนาวในชีวิตปกติประจำวันนะคะคือการที่แปรงฟันเสร็จล้างหน้าน้ำเปล่าแล้วก็นอนเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ล้าง cleansing เหรอ
ก็ถ้าไม่แต่งหน้าไง
อ๋อ
แต่วันนี้นะคะจะพิเศษขึ้นมาเพราะว่าเราต้องหาอะไรทำกับเตยวิโซค่ะ
อ๋อ <laughs> วิเศษยังไง
วันนี้อาจจะมาร์กหน้าด้วย
เออ ถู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  ขอคีนหน้าอาบน้ำก่อนนะแล้วค่อยมาร์กหน้า ไม่ได้ดิต้องมาร์กก่อนเพราะว่า ปกติเขามาร์กหน้านอนกันปะหรือว่าเขามันมาร์กเสร็จแล้วก็ล้าง
ไม่มีใครเข้าร้านกัน
เอาจริงเหรอ เผื่อมีคนถามนะคะว่าทำไมเหนือหนาวถึงมานอนกับใบเตยเล่าสิ เร็ว <laughs> สงสารอะแปรงฟันก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้ทุกคนชีวิต นะคะ อุ๊ยติดแบนอีกแล้ว
นี่นะคะก็เป็นในส่วนของเรื่องหน้าสดของเราใบเตยนะคะ
หน้าสดคือล้างมาสคาร่าไม่ออกค่ะ ตาลอยด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตรงยังไงวะ คือกลับไปถึงห้องรีบอาบน้ำรีบนอนนอนลงบนเตียงและกำลังคิดว่าดูซีรีส์ป่ะวันนี้ว่างไม่ต้องไปไหนพรุ่งนี้ก็ว่างไม่ต้องไปไหนนอนดูซีรีส์สักพักเตยโทรมาเหงาไหมเหงานะมีอะไร
ถูก
เหนือเหงาไหม เออว่างหรือเปล่า ว่างมีอะไร เออเหงาใช่ปะล่ะเออเหงาเหงามีอะไร มากินข้าวไหมแถวคอนโดเตย ประเด็นคือทุกคนเราอยู่ลาดพร้าวแล้วเขาอยู่สาทร ไม่ใกล้นะคะ มาน่าเสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้าง
เหมือนฉีดโบท็อกซ์เลยค่ะทุกคน
ช่วยขอหน่อยว่าขยับหน้าได้เลยนะคะ
ไม่ค่ะเราไม่สามารถขยับปากได้ค่ะเราได้แค่นี้ เราจะหน้าใสกันนะคะทุกคน
ฉันขอเจอตอนถอนแมสมา
ไปเล ย ก็คือจะมาเข้ามานี่นะคะทุกคนเราก็มาหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวนอนกันนะ
เหลือแต่หัวแล้วค่ะเพราะว่าเราพร้อมนอนแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วทุกคนเราจะไปนอนกันแล้วนะคะทุกคนเพราะตอนนี้เป็นเวลาจะตี 1แล้วนะคะ ไปบอกลา
บ๊ายบา
บ๊ายบายปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ย